วันนี้เป็นวันที่26เดือนมกราคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่24ที่ข้าพเจ้านายสนทยาฤทธิ์ีขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตระและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารย์ยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติได้ลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระการชนะในบทสนมนอย่างต่อเนื่องด้วยเถอ บทที่หนึ่งบทสวดจุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเจสอุอัตตาคัจจันตุเทวาตาสัทธามังบนิราชัสสะสุนันตุสัคโมขาทางังสักเคกามีจะรูเปคิริสิขาราตาเตจันทิลิเควิมาเนติเปรัตเถจักาเมตรุวนคหานเขหวัตถุมิเขเตภุมมาจายันตุ เทวาชลาตาลวิสเมยักขคันทพนาคานัทฐานตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมมัสสวนากาโลอัยำพัฏฐนตาธรรมมัสสวนากาโลอัยำพัฏฐนตาธรรมมัสสวนากาโลอัยำพัฏฐนตาบทที่สองบุพชาพรัตนทรัยอิมีนาสักกาเรณะกุธังอภิปูชยามะ อิมีนาสักาเรนาสัมมังอภิปูชยามะอิมีนาสักาเรนะสังขังอภิปูชยามะบทที่สามบทพรรัตนาตรัยอารังสัมมาสัพพโธปะคะวาปุถังปะคะวะตังอาภิวัติเมิสวาคาโตปะคะวะตาธัตมธตัมังนามัสสามิสุปฏิปันโนปะคะวะโตสาวาคาสังโฆสังฆังนามามิ muti si bersaud nah mesta kan titik kata nak mau tasa pakawato arangato sama samputasa nak mau tasa pakawato arangato sama samputasa nak mau tasa pakawato arangato sama samputasa mutiham bersaud rayanakamanapatah puthang sadanang kacami thamang sadanang kacami sangkang sadanang kacami tuti nyampe puthang sadanang kacami ตุติยมปิธรรมังสระนังขจชามิตุติยมปิสังขังสระนังขจชามิตติยมปิพุทธังสระนังขจชามิตติยมปิธรรมังสระนังขจชามิตติยมปิสังขังสระนังขจชาเมตปฏิหบทสวดสัจจกิริยาคาถานติเมสระนังอัญญังพุทโธเมสระนังวะรังเอเตนะสัจจะเวเชนะโสตุเมหโฏตุสัพพะธานัติเมสระนังอัญญัง ธรรมโมมีมสารนังวะรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสติเมหุนตุสัพพธานัตติมีามสารนังอัญญังสังโฆมีสารนังวะรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสติเมหนุนตุสัพพธา